โอเคเอ่อผมจะแสดงการใช้ OpenStack ต่อนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปที่เครื่อง controller นะครับ โอเคนะก็หลังจากนั้นมาที่ OpenStack นะครับโทษที เข้าไปที่ admin นะฮะ แล้วก็ คราวนี้จากคราวที่แล้วนะครับที่แสดงการรัน Ubuntu นะครับ แล้วก็ คือในเวอร์ชันนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ OpenStack Caracal นะฮะ ก็เป็นเวอร์ชันที่ใหม่อยู่พอสมควรนะฮะ แล้วก็รัน Ubuntu Image ซึ่งอันนี้เรารันโดยใช้ Ubuntu ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ Server นะครับ แล้วก็ ในในการรันครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะใช้เอ่อ image ได้เอ่อเอ่อไม่สามารถที่จะใช้ เอ่อ key นะฮะเอ่อได้นะ แต่ว่าถ้าใช้ Ceros จะทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแสดงการรัน instance โดยใช้ Ceros แล้วกันนะครับ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาดูวิธีการที่จะใช้ key เข้าเข้าไปใน Ubuntu ทีหลังนะครับ อันนี้ก็สมมติว่าชื่อ ctest นะฮะ แล้วก็สร้าง Ceros เอ่อ image นะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเลือก Ceros นะครับ อ๋อให้เป็นเอ่อเลือกเป็น เอ็ม ทู Tiny นะฮะ รันบน DemoNet นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ security group นะครับ ก็ default security group ก็พอนะครับเอ่อแล้วก็ keypair สมมติว่าเอา my key สอง นะครับ ซึ่งสร้างเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ launch instance นะครับ คือ Ceros ก็จะมี username password อยู่แล้วนะครับใน image โอเคนะครับ run Ceros ได้แล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้เราก็จะ associate key ซึ่งผมมี key available อยู่ สอง อันนะครับ ก็เอาเป็น หนึ่งหกแปด หนึ่งหกสี่ นะฮะ associate เอ่อตัวเอ่อ key ที่เป็น external เอ่อ ไอ พี ที่เป็น floating ไอ พี นะครับ อันนี้เข้าไปนะครับ ไม่ใช่ key นะครับ floating ไอ พี แล้วก็มาที่เครื่อง controller นะครับ คราวนี้ในนี้ก็จะมีผมมี private key ที่เป็น my key สอง อันนี้อยู่นะครับ ซึ่ง ในที่นี้ก็ สามารถใช้คำสั่งลบ เอ่อ อ๋อแต่ก่อนอื่นนะครับ ก็เนื่องจากว่าเอ่อหนึ่งหกเอ่อตัว floating ไอ พี นั้นเคยใช้มาแล้วนะครับ เพราะนั้นผมต้อง ลบออกไปจาก known host นะครับ ครับหนึ่งหกสี่นะฮะเสร็จแล้วก็คราวนี้ผมก็จะใช้ เอส เอส เอช แล้วก็ ceros at yes เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าไม่ต้องคุณไม่ต้องใช้เอ่อ pass ใส่ password นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้เพราะว่ามันมี key built in อยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็สามารถดูได้นะฮะ cat ssh authorize key ก็จะเห็นว่ามี key ที่เอ่อ OpenStack built in เอ่อจะใส่เข้ามาในใน CirrOS image โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าผม run launch image ที่เป็น Ubuntu ที่เอ่อเมื่อกี้นี้นะครับ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ นะครับ มันจะทำไม่ได้นะครับ ก็ในเอาในเอ่อในตัวอย่างที่ทำไปในวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็จะแสดงไปแล้วนะครับว่าว่ามันทำไม่ได้ ซึ่งในที่นี้ก็สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือเอ่อในกรณีที่อยากจะใช้ key login เข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ Cloud Init ได้ ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยกว่านะฮะซึ่งอันนี้ผมก็จะในที่นี้เลือก Ubuntu ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ Server นะครับ Image นะแล้วก็เอ่อแล้วก็เราก็เลือก Image นะฮะเราเลือก flavor ที่เหมาะสมนะครับ เอ็ม ทู Medium อันนี้นะครับ Demo Network นะฮะแล้วก็ Security Group นะครับ ก็สมมติว่าทั้ง Default แล้วก็ เอช ที ที พี นะฮะ Key ก็ skip ไปนะครับ skip ไป ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ใส่พับใส่ private key ใส่ public key ของ key ที่เรามีอยู่นะฮะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถที่จะสร้าง key ได้นะฮะอย่างเช่นในนี้สมมติว่าผมใส่เป็น เอส เอส เอช key gen นะฮะโอเคเอ่อเดี๋ยวนะฮะดูนะครับมีอะไรบ้างโอเคนะฮะก็โอ้ เอ่อ keygen เอ่อแล้วก็ก็เอ่อเอาเป็น อาร์ เอส เอ key ของเราเองก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เอ่อ file name นะฮะ file name ผมก็จะเอาเป็น home นะฮะแล้วก็เอ่อ open my a key หนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เพื่อความสะดวกนะครับ ผมก็จะไม่ใส่ passphrase แล้วกันแล้วกันนะครับแต่จริงๆก็จะ recommend ให้ใส่นะครับ โอเคนะครับ เพราะนั้นตรงนี้คุณก็ลอง แอล เอส ดูคุณก็จะได้ตัวเอ่อ my เอ่อโทษทีได้ my อาร์ เอส เอ key นะครับ แล้วก็ my อาร์ เอส เอ key หนึ่ง dot pub ซึ่งเป็น public key ครับก็โอเคนะคราวนี้แต่จากนั้นนะครับ ก็ให้ทำเหมือนที่ใช้ Cloud Init นะครับ ก็คืออย่างเช่น ก็คือมาที่นี่นะครับ แล้วก็โอเคนะฮะใน <coughs> ในตัวอย่างนี้นะครับ <coughs> ใช้ Cloud Init ตรงนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัว key ตัวนี้นะ ก็อันนี้พวกเราตอนทำ assignment Cloud Init เราก็รู้ความหมายพวกนี้กันหมดแล้วนะครับ โอเค ก็สามารถเปลี่ยนได้นะตามตามตามที่ต้องการ แต่ว่าอันนี้ผมก็จะเอาตามนี้ฮะแล้วก็ <coughs> สำหรับตัว private key เอ่อตัว public key นะฮะ ผมก็ลบของเดิมตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ key ที่เพิ่งใส่ public key ที่เพิ่งสร้างขึ้นมานี่ครับก็ copy ไปหมดนะ ครับเสร็จแล้วก็อ่าก็แค่นี้นะครับ แต่แล้วก็หลังจากนั้นก็ launch instance ครับโอเคนะพอเสร็จแล้วก็ <coughs> associate floating ไอ พี นะฮะ ผมก็เอาที่มันมีอยู่นะครับ ก็ associate โอเคนะอันนี้เอ่ออันนี้ที่ผมเคยใช้ floating ไอ พี เมื่อกี้นี้หยุดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องลบมันออก ลบออกจาก host known host โอเคนะครับ แล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะใช้ S S H ลบ i แล้วก็ตามด้วยนะครับ my R S A key นะฮะ ก็นะครับ ubuntu at แล้วก็ yes เนี่ยนะครับก็จะเข้ามาได้แล้วนะครับ จะเข้ามาในนี้ได้เลยนะเพราะว่าผมใช้ private key access เข้ามานะครับ โอเคนะฮะก็อันนี้วิธีการนี้จะว่าไปแล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้ต้องเอ่อ copy public private key นะครับจาก OpenStack มาที่เครื่อง แต่ว่าคุณ copy public key นะครับจากเครื่องไปที่ OpenStack นะครับเออไปที่ตัวเอ่อ OpenStack ใช่ใช่ครับก็จะปลอดภัยกว่านะครับดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นวิธีการนะฮะเอ่อที่คุณจะใช้พับเอ่อใช้ key เพื่อที่จะ access นะฮะ Ubuntu image ที่เป็น Cloud Init image นะครับแล้วก็เอ่อ CirrOS image นะครับโอเค ในวันนี้เราก็เราสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะเอ่อเอ่อค้างไว้เท่านี้นะครับ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องของการเอ่อสร้างเอ่อ virtual network นะโอเคนะครับ ก็ในวันนี้เดี๋ยวจะ log out แล้วเดี๋ยวผมจะทำลาย image ตรงนี้ไปโอเค